ค่ะหลังจากที่เรารู้ในส่วนของหลักการและทฤษฎีแล้วนะคะเรามาดูว่าในการสร้างรายได้จาก YouTube เอ๊ะทำไมทำไมคนที่ เขาเข้ามาในส่วนของ YouTube ทำไมคนก็เข้ามาเยอะจังเลยนะไม่ใช่ YouTube อย่างเดียวนะ TikTok ด้วยนะคะตอนนี้นะคะ เรามาดูกันว่าเอ๊ะเราสร้างรายได้จาก YouTube ยังไงบ้างและก็จะมีตัวอย่างให้ด้วยและสุดท้ายอ่ะเราก็จะสอนการสร้างรายได้นะคะจากผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านการทำ YouTube นะคะคือน้องบีของเราอ่าเดี๋ยวใครเบื่อหน้าแก่ๆของอาจารย์แล้วนะคะเดี๋ยวไปดูหน้าเด็กๆนะคะของการสร้างคลิป YouTube ด้วยการสร้างรายได้นะคะขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูส่วนของประเด็นของการสร้างรายได้จาก YouTube ก่อนนะคะอย่างรายได้ YouTube เนี่ยนะคะเราจะเรียกคนที่ทำ YouTube เนี่ยเรียกว่ายูทูบเบอร์นะคะต่อหนึ่งคลิปนะคะเขาต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือทาง YouTube เนี่ยเขาจะต้องจ่ายนะคะ รายได้ให้ให้กับคนที่เป็นยูทูบเบอร์นะคะการที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์ได้เนี่ยโอ้มีกฎเกณฑ์เยอะมากเลยนะคะการที่เป็นยูทูบเบอร์ได้นะคะเราจะต้องมีเงื่อนไขในการเข้าชมเงื่อนไขในการ ระยะเวลาในการดูระยะเวลาในการติดตามนะคนที่เข้าชมจำนวนเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะคะอันนี้ค่อนข้างที่จะรายละเอียดเยอะมากแล้วก็มีการ ตั้งเกณฑ์นะคะหรือระเบียบขึ้นมามีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะทำให้ยากต่อการที่จะเริ่มต้นนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะทำ YouTube นะไม่เหมือนกันในอดีตที่ผ่านมานะคะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเชิญชวนให้เขาเข้ามาทำแต่ในปัจจุบันนี้ การการคนที่เข้ามาอยู่ใน YouTube เนี่ยมีจำนวนเยอะขึ้นดังนั้นเนี่ย คนที่จะทำยูทูบเบอร์นะคะต่อหนึ่งคลิปนะคะอย่างแรกนะคะคือยูทูบเบอร์เนี่ยจะเป็นคนจ่ายเงินให้โดยผ่าน Google AdSense นะคะอันนี้คือเป็นตระกูลของ Google ทั้งหมดเลยที่เขาเชื่อมโยงกันนะคะ ตัวต่อไปก็คือในส่วนของตัวยอดวิวนะคะที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะว่ายอดวิวหนึ่งวิวเนี่ยเท่ากับหกบาท เห็นไหมคะทุกอย่างคิดเป็นตัวเงินมากเลยนะคะ หนึ่งพันวิวเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอ้โหกว่าเราจะได้พันวิวเราได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งล้านวิวนะคะใครที่ทำได้หนึ่งล้านวิวก็ได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทคิดดูสิคะใครที่เป็นดาราแล้วมียอด YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์อื่นๆที่ได้เงินเป็น หลายหมื่นหลายแสนบาทเขาต้องมียอดวิวเท่าไหร่ นะสิบล้านวิวเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งแสน บาท สามร้อยล้านวิวก็เฉลี่ยประมาณเท่าไหร่คะสามล้านบาท นะคะสามล้านบาทนะคะได้ไปฟรีๆเลยนะคะ แต่กว่าจะไปถึงยอดวิวเป็นล้านนะคะยอดวิวเป็นสิบล้านก็ต้องใช้ระยะเวลานะคะแล้วก็เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างได้รับความน่าสนใจด้วยนะคะ โดยข้อมูลเบื้องต้นนะคะจากการวัดยอดวิวทั้งหมดในระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยนะคะก็จะมีการ จะมีการรับชมอาจจะเป็นเนื้อหาที่อันนี้เป็นเนื้อหาที่อยู่ในต่างประเทศนะคะเห็นว่าเขาจะมียอด Subscribe นะคะของการเข้าชมนะคะแล้วก็สิ่งที่เขานำเสนอ เห็นไหมคะการจัดสีจัดแสง รูปแบบของการนำเสนอก็จะดูน่าสนใจด้วยนะคะหน้าตาก็มีผลนะคะการจัด action การจัดอะไรก็มีผลเหมือนกันนะคะถ้าเราทำแล้วได้รับความสนใจก็จะมีรายได้สูง เช่นกันนะคะโดยเฉพาะต่างประเทศนะมีคนทำค่อนข้างน่าสนใจเยอะประเทศไทยนี่ก็เยอะนะคะคนที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็มีรายได้แล้วก็รวยเป็นหลายร้อยล้านนะคะ เยอะมากเลยอ่ะมาเรามาดูค่ะเทคนิคการทำช่อง YouTube นะคะก่อนอื่นก็ออกแบบเนื้อหาให้โดนใจเฉพาะกลุ่มอย่างที่บอกนะคะก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าเราจะ ดับเบิลยู ตัวแรก who คือใครกลุ่มเราคือกลุ่มใครเราก็สามารถที่จะออกแบบเฉพาะกลุ่มนะคะเนื้อหาอาจจะเป็นเนื้อหาที่เปิดกว้างนะคะ ทุกเพศทุกวัยเข้ามา แล้วอย่าลืมนะคะว่าถ้าเนื้อหาไหนที่มีคนทำเยอะแล้วเราก็เลี่ยงได้นะคะไปกลุ่มอื่นก็ได้เพราะว่ากลุ่มที่จะรับหรือกลุ่มที่จะเสพเนื้อหาเรามีเยอะมากนะคะอันนี้คือเนื้อหานะคะต้องโดนใจเฉพาะกลุ่มนะอย่างเช่นอันนี้เนื้อหาสำหรับเด็กนะเนื้อหาสำหรับการรีวิวของรีวิวของนี่ก็จะเยอะเหมือนกันนะคะรีวิวรถรีวิวมือถือรีวิวอะไรต่างๆทุกอย่างเลยนะเนื้อหาสำหรับคนที่ชอบดูหนังนะคะอ่า react นะ react ของซีรีส์ต่างๆนะคะ recap ต่างๆนะเยอะมากเนื้อหาสำหรับการท่องเที่ยวกินอย่างเดียวเลยค่ะนะคะกินกินกินจนเป็นยูทูบเบอร์ที่มีรายได้ค่อนข้างเยอะนะคะหรือเนื้อหาสำหรับคนที่ชอบอาหารคนออกกำลังกายนะเบเบ้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้เนื้อหาที่มีคนติดตามค่อนข้างเยอะหรือไม่ก็เนื้อหาของพี่เอิร์กนะคะที่เป็นเพลงอะไรคะกรุ๊ปบีนะคะเลือดกรุ๊ปบีนะคะที่ได้รับความนิยมขนาดนี้นะคะนั่นก็พากินอย่างเดียวนะคะจนเป็นยูทูบเบอร์ที่มีคนติดตามจำนวนมากนะคะก็เป็นรายได้อย่างหนึ่งนะคะ เทคนิคการทำช่อง YouTube นะคะต่อไปนะคะคือเราต้องอนอกจากกลุ่มเป้าหมายแล้วเราต้องคิดสร้างสรรค์นะคะคลิปของเราให้มีจุดเด่นแล้วก็เป็นที่จดจำนะคะคือการนำเสนอเนื้อหาที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะไม่น่าเบื่อสนุกสนานนะคะ อาจจะต้องมีการเสริมหรือว่าแต่งสีสีสันเข้าไปอาจมีการจัดพงจัดพ็อปนะมีการซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่สามารถนำเสนอแล้วน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้คือต้องมีจุดเด่นแล้วก็สร้างสรรค์นะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะอย่างเช่นคลิปภายในห้านาทีต้องมีไอเดียนะคะ ดี ไอ วาย ต่างๆเหล่านี้นะคะก็เป็นคลิปที่น่าสนใจนะเหมือนการมัดผมการทำผมการผูก การการผูกเนคไทหรือว่าการผูกผ้าต่างๆอันนี้ก็เป็นคลิปที่น่าสนใจทั้งนั้นนะหรือการดูแลสุขภาพการแต่งหน้าอะไรเงี้ยค่ะนะหรือไม่ก็เป็นคลิปเด็กนะคะที่ผลิตสื่อสำหรับเด็กขึ้นไปอันนี้ก็โอ้ตอนนี้นะคะเราต้องการพัฒนาศักยภาพของลูกต่างๆเหล่านี้เราก็พัฒนาคลิปเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อสร้างความสนุกสนานนะคะอันนี้ก็ได้รับความนิยมนะคะ นะต่อไปคือต้องอัปโหลดเป็นประจำค่ะอันนี้คือต้องขยันหน่อยนะคะอย่าอัพรูปเดียวอัพคลิปเดียวหายไปเป็นปีหรือหายไป สองสาม เดือนอย่างเงี้ยค่ะต้องทุกๆทุกๆชั่วโมงอ่ะอันนี้ก็อันนี้อาจจะเยอะไปนะอาจจะแบบว่าวันละหนึ่งคลิปนะคะหรือสองวันต่อคลิปสัปดาห์ละสองคลิปอันนี้แล้วแต่ความสม่ำเสมอที่เราจะเซตขึ้นมานะคะว่าเราจะทำยังไงบ้างนะคะเพราะว่าถ้าเราถ้าเรามีการพัฒนาคลิป YouTube เนี่ยเขาเรียกอะไรนะคะทิ้งระยะเวลาไว้นานคนเขาก็จะไม่ติดตามนะการติดตามนี่มีผลมากนะคะอ่าอย่างเช่นของอ่า นิสามณีเนี่ยนะคะจะเห็นว่าเขามีการอัพอัพคลิปทุกห้าวันสิบสองนาทีสิบเอ็ดวันตลอดเวลาเลยนะคะดูความถี่นะคะจากการอัพนะคะเห็นว่าก็มีคนติดตามแล้วก็น่าสนใจในแต่ละคลิปกว่าจะสร้างขึ้นมาได้กว่าจะตัดต่อกว่าจะอะไรได้ก็ต้องใช้เวลาดังนั้นสิ่งที่ทำเหล่านี้ต้องเป็นคนที่มีเวลาให้แล้วก็มีเนื้อหาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะทำแล้วจะรู้สึกไม่เบื่อนะคะโดยอาศัยประสบการณ์ตัวเอง ดังหลักการที่ให้ไปข้างต้นก่อนหน้านี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะเรายังต้องสำรวจตลาดดูสถิติความนิยมด้วยแหมตอนนี้เขานิยมอะไรดูคลิปการทำอาหารนะคะเห็นไหมคะว่า โอ้ตอนนี้หิวส้มตำเลยค่ะนะเห็นว่าการตำหรือการ action ในการทำนะโอ้แบบมันน่าสนใจมากนะคะแล้วไม่จำเป็นจะต้องดูเห็นหน้า คนทำแต่ให้เห็น action ของการกระทำเราจะทำให้เรารู้สึกอยากกินอาหารนะคะอันนี้ก็มีคนเข้ามาดูนะดังนั้นเนี่ยสำรวจความต้องการตลาดว่าอย่างเช่นตลาดตอนนี้ต้องการอะไรนะคะคนนิยมดูอะไรนะคะแต่อย่าลืมนะคะการที่มันมีข้อดีและข้อเสียการที่ได้รับความนิยมของตลาดเราก็ต้องสร้างความแตกต่างให้กับสิ่งที่ได้รับความนิยมนั้นๆด้วยนะคะอย่าไปเหมือนกันหมดถ้าเหมือนกันหมดเราจะไม่ได้รับการติดตามนะคะ อ่าเทรนนะคะในส่วนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่นักการตลาดออนไลน์ไม่ควรพลาดมีอะไรบ้างนะคะก็คือวิดีโอที่สะท้อนชีวิตประจำวันนะคะอาจจะมีการรายงานมากกว่า สองร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้ามีการถ้าถ้ามีการ search หาคำนี้คำว่าการดูแลตัวเองอันนี้ก็สามารถที่จะมาเป็นแนวทางในการออกแบบคอนเทนต์ของเราได้นะคะวิดีโอที่เป็นยูทูบเบอร์สั้นๆนะคะบนแพลตฟอร์มใหม่ๆสักประมาณ สิบห้า วินาทีถึง หกสิบ วินาทีโอ้โหสั้นมากเลยนะนะคะ นั้นสิ่งที่สำคัญคือการย่อยเนื้อหาค่ะ จะย่อยเนื้อหายังไงให้มันน่าสนใจสั้นขนาดนี้นะคะ ต้องย่อยเนื้อหาที่เราสามารถรับรู้ได้ค่อนข้างเร็วมากนะคะ อันนี้เหมาะสมสำหรับคนยุคใหม่จริงๆนะคะ สามารถใช้เครื่องมือนะคะ Audio Ad นะคะในการยิงนะคะ การตลาดออนไลน์โฆษณาต่างๆ ความยาวต่างๆ ที่จะเข้ามา support นะคะ ที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการโฆษณาความยาวสูงสุดก็ไม่เกิน สามสิบ วิ เห็นว่าทุกอย่างนับเป็นวินาทีหมดเลยนะคะ อันนี้คือเป็นเทรนด์ของการตลาดนะคะ เงื่อนไขของการเปิดรับรายได้นะคะ อย่างแรกต้องมี Subscribe คือ หนึ่งพัน ขึ้นไปในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ ที่เอามาให้ดูเนี่ยก็คือเกิน หนึ่ง ปีทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างที่สองก็คือต้องมีคอนเทนต์ที่มี list นะคะของคนดูเนี่ยประมาณ สี่พัน ชั่วโมงตลอด สิบสอง เดือนที่ผ่านมานับเป็นนาทีจากการเข้าชมนะคะ เงื่อนไขต่อไปนะคะ ต้องมีการคลิกนะคะที่เป็นที่ยอมรับแล้วก็มีการกำหนดเงื่อนไขในการสร้างรายได้นะคะ คือต้องผ่านเงื่อนไขของการของเขาก่อน เงื่อนไขคือ หนึ่ง ข้อ หนึ่ง กับข้อสองนะ ถ้าไม่ผ่านเงื่อนไขก็ปิวเหมือนกันนะคะนะ YouTube ของเราก็จะปิวเหมือนกันนะคะ ค่ะ ข้อกำหนดเงื่อนไขถัดไปก็คือมีบัญชี AdSense นะคะ อย่างที่ให้ดูเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อที่จะรองรับการตรวจสอบแล้วก็อนุมัตินะคะ ในส่วนของคอนเทนต์นะคะ ขั้นต่ำก็คือมีการสามารถถอนได้คือต้องมีเงินใน AdSense อย่างน้อย หนึ่งร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ นอกนั้นก็คือถ้าต่ำกว่านั้นจะถอนไม่ได้ นะคะ รูปแบบนะคะรายได้ของ YouTube นะคะมาจากอะไรบ้างก็คำนวณต่อยอดคนดูนะคะจะสร้างรายได้เฉลี่ย ศูนย์จุดหนึ่งแปด ดอลลาร์สหรัฐนะต่อ หนึ่ง วิวนะคะต่อ หนึ่ง วิวนะคะก็ประมาณ หนึ่ง วิวก็ หก บาทนะคะแล้วก็ซึ่งจะมีปัจจัยในการที่เราจะต้องจ่ายเงินก็คือยอดวิวจำนวนยอดวิวต้องถึงจำนวนของคุณภาพของการคนที่ติดติดตามจะต้องอยู่ในระยะเวลาเท่าไหร่นะคะก็ต้องมีความยาวของวิดีโอตามที่กำหนดแล้วก็ต้องมี AdSense ในการรับนะคะ การโอนเงินต่างๆเหล่านี้คือเป็นข้อจำกัดนะคะในการที่จะจ่ายเงินนะคะให้กับให้กับตัวคนที่ทำเป็นยูทูบเบอร์นะคะต้องมี ad สินค้าต้องมีอะไรอันนี้คือเป็นสิ่งที่เขากำหนดเราก็ต้องทำตามกฎเกณฑ์หรือระเบียบข้อต่างๆเหล่านี้ นะคะ ต่อไปเป็นลักษณะของฟีเจอร์นะคะที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความใกล้ชิดให้กับยูทูบเบอร์มีอะไรบ้างคะอย่างเช่นคนที่ชอบดูยูทูบเบอร์หรือว่าแฟนๆเนี่ยก็จะมีการส่งสติกเกอร์นะคะจะมีการแชทนะคะกับกับยูทูบเบอร์ที่ตัวเองติดตามอยู่นะคะ ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถเปิดฟีเจอร์บางอย่างได้อย่างเช่น Super Chat หรือว่า Super Sticker ได้นะฟีเจอร์เหล่านี้จะอยู่ในพวกอเมริกาและยุโรปนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็มาเมืองไทยนะคะในอนาคต ในส่วนของรายได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ การสร้างรายได้จากยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้า เห็นไหมคะ การแต่งหน้านะ แต่งหน้าก็สามารถที่จะทำให้เกิดรายได้นะ อย่างเช่นน้องฉัตรนะคะที่แต่งหน้าให้อ้ำพัชราภานะคะ อันนั้นก็ได้รับนะคะในการเข้าไปดูพร้อมกับการขายสินค้าด้วยนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าธรรมดานะนะ ก็มีการแทรกในส่วนของสินค้าในการขายในการแต่งหน้าไปด้วยนะคะ อันนี้คือวิธีการขายเครื่องสำอางนะ เฮ้แต่ทำไมเราแต่งหน้าแล้วเนี่ยทำไมไม่เห็นออกเป็นเหมือนเขาสักทีนะแม่สงสัยต้องไปเรียนอย่างน้องฉัตรนะ ถึงจะแต่งหน้าได้สวยนะคะะต่อไปนะคะ รายได้จากการขายสินค้านะคะ อันนี้ก็เป็นรายได้จากการขายสินค้านะในการรีวิวเกมนะคะของพี่เอกนะคะ จะเห็นว่าการรีวิวไม่น่าเชื่อนะคะว่าการรีวิวเกมเนี่ยก็เป็นอาชีพได้นะคะแล้วเมื่อก่อนนี้เราจะแอนตี้การทำเกมมากนะคะ หรือแอนตี้การเล่นเกมของเด็กมาก แต่เดี๋ยวนี้เกมเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นอาชีพหนึ่งนะคะ ที่เด็กได้รับความนิยมนะคะ แล้วก็เด็กก็เล่นได้เล่นแล้วก็ได้รับประโยชน์นะคะ จากรายได้จากการเล่นนะคะ จากการรีวิวนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ รายได้จากการขายสินค้า นะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแนบลิงก์นะคะ การ แนบ คลิปต่างๆนะคะ แล้วก็ให้เขาไปซื้อสินค้าต่อ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการขายอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะการสร้างรายได้จากยูจาก YouTube นะคะ หมดแล้วเหรอ ที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างรายได้จาก YouTube นะคะ จะเห็นว่าอย่าลืมนะคะว่าคอนเซปต์ของหลักการหรือว่าแนวคิดของการสร้างรายได้จาก YouTube ก็คือ หนึ่ง กลุ่มเป้าหมายเราเป็นใคร สอง เราทำไปทำไมนะคะ อันที่สามก็คือความแตกต่าง การแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองของเนื้อหาที่ทำนะคะ อาจจะในรูปแบบของ เอกลักษณ์ที่สนุกสนาน เอกลักษณ์ที่มีความแตกต่าง แล้วก็ทำยังไงให้คนดูสามารถติดตามนะคะ แล้วสามารถดูคอนเทนต์ของเราได้ยาวนะคะ แล้วก็ติดตามเราตลอดไปนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเลย นั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปในส่วนของการสร้างของการปฏิบัติการสร้าง YouTube นะคะ พร้อมกับการสร้างรายได้จาก YouTube นะคะ ของนักยูทูบเบอร์กันนะคะ กับน้องบีเลยค่ะ
ยูทูบสร้างคอนเทนต์ให้ปัง ในการสร้างคอนเทนต์ให้น่าสนใจ ต้องเป็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ หรืออยู่ในชีวิตประจำวัน มีการเล่าเรื่องที่เป็นเอกลักษณ์ บ่งบอกถึงจุดเด่นของช่อง สร้างตัวตนให้น่าจดจำ ก็จะมีส่วนช่วยในการสร้างคอนเทนต์ให้น่าสนใจมากขึ้น คุณภาพของวิดีโอและเสียง ต้องมีความคมชัดและละเอียด มีการเล่นมุมกล้อง ใช้มุมกล้องให้เกิดความน่าสนใจให้แก่วิดีโอ หรือการนำสิ่งที่ชอบมาสร้างคอนเทนต์ ก็จะทำให้มีความถนัดหรือมั่นใจมากขึ้นในการเล่าเรื่องหรือสร้างคอนเทนต์ เมื่อได้คอนเทนต์แล้ว เราจะเพิ่มความปังด้วยการลงใน YouTube และเปิดสาธารณะ พร้อมแชร์ลงแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อเพิ่มกลุ่มเป้าหมาย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ YouTube ทำได้หลายอย่างจริงๆนะครับ แต่ว่าเรายังมีบทเรียนต่อไปอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นบทเรียนใหม่พร้อมกันครับ ไปกันเลยนะครับ